ได้มา150,000นี่ไงทุกคน ได้มา303,000 <laughs> สวัสดีครับผมJOETHzครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Pokemon Monti นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับ เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับทุกคนนะสำหรับเซิร์ฟนี้ครับ แจกผู้เล่นมากกว่า 250,000 coin นะครับทุกคนนะไม่ใช่เซิร์ฟ test นะครับ เป็นเซิร์ฟจริงแล้วนะครับ เปิดให้บริการเต็มที่แล้วนะครับ แจก 250,000 coin ครับย้ำๆเลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้มาแจกโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมรวบรวมทุกโค้ดของเซิร์ฟนี้มาในคลิปเดียวเลยนะครับ นี่ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับเริ่มกันเลยนะสำหรับโค้ดนะครับมีหลายแบบนะครับ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาไปใส่ได้เลยนะ และที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ครับก็เป็น coin ที่แจกให้เพิ่มเติมนะครับ นี่ก็คือรับ coin สำหรับคนที่ไปลงทะเบียนใน Discord ของเซิร์ฟนะครับ มันอยู่ในเว็บนะทุกคนนะ กดเข้าไปในเว็บมันก็จะมี Discord นะครับ นี่เราไปลงทะเบียนรับไปเลย 30,000 333 coin ครับจังหวะนี้ครับ แล้วก็ like and share นะครับทุกคนนะได้ไปอีก 20,000 ครับ แล้วก็สมัคร ID ใหม่ครับ ได้ไปอีก 10,000ครับทุกคนตามนั้นเลยนะครับนี่ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับนี่เติมเท่าไหร่คูณไป 40 เท่านะครับ นี่ตามนี้เลยครับทุกคนนะ เติม100ได้ 4,000 coin นะครับทุกคนเอ้ยนี่ อันนี้ผมก็ นี่ไง like and share นะครับทุกคนนะรับไอเทมสุดพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็กรอกโค้ดมันติอะไรไม่รู้แหละทุกคนเยอะจัดเลยนะครับ นี่ลงชื่อ Discord ครับ รับไอเทมไปอีกนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะ โอเคครับทุกคน และตอนนี้ผมก็มี coin เป็นแสนแล้วทีเดียวเชียวครับ เพราะว่าเขาแจกตั้ง200,000นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ เดี๋ยวเรา มาแจก coin ให้มาแจกโค้ดนะว่ามีโค้ดอะไรบ้างเนาะ โอเค อันนี้ผมยังไม่ใส่โค้ดด้วยซ้ำนะครับทุกคนนะในบางอันเนาะวิธีใส่โค้ดครับกดไปที่ ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงฟันเฟืองเนี่ย แล้วก็กดแลกรหัสนะครับ มีโค้ดอะไรบ้างครับทุกคนนี่ไงมอนติเมื่อกี้ครับ ลองใส่ดูนะ นี่โค้ดตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าใช้ได้เนี่ยขึ้นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะผมจะเขียนไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับโค้ดแรกนี่เป็นโค้ดที่แจก 40,000 coin นะโค้ดเมื่อกี้ครับ แล้วก็จะมี โค้ดผมด้วยนะครับ JOETHz แบบนี้ครับ นี่ไงใส่เข้าไปแล้วครับ มันจะ แจกให้ในกล่องจดหมายเนาะนี่ แล้วก็มีโค้ดแจก coin อีกครับทุกคนนะ coin อะไรไม่รู้ รับประมาณ 555 coin นะครับ 5,000 coin นะตัวนี้โอเคได้วะทุกคน แล้วก็จะมีโค้ดต่อไปเดี๋ยวผมลองใส่ดูนะโค้ดเยอะจัง one day เหรอ เราใส่แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมารับดูนะว่าได้เท่าไหร่ละ กดตรงนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่น่าจะเป็นตรงนี้นี่ไงระบบโอเค กดรับ เฮ้ยนี่ไง 5,000 แล้วก็ได้เวลด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคน <laughs> ตอนนี้แม่ง 202,000 แล้วว่ะจังหวะนี้ครับโอ้โหยังไม่หมดนะทุกคนเลย อ่ะใส่กันอีกครับทุกคนนี่บอกเลยว่าโหดจัดครับนี่2 day ก็มาวันที่2นะอันนี้แจกไปอีก 5,000 นะครับ อันนี้อีก 5,000 นี่3 day ก็ 5,000 แล้วก็4 day ครับ วันที่4เหรอโอ้ยจะมาแจกรัวอย่างนี้เนี่ย5 day อาจจะมีครับทุกคนเราไม่กดดูนะแล้วก็จะมี coin หนึ่งครับ coin นี้โหดเลยนะครับเฉพาะผู้เล่น SERVER 2เท่านั้นนะครับแจกไปเลย 80,000 coin ครับทุกคนจัดเขาให้นี่โอเคน่าจะหมดแค่นี้นะ แล้วก็กดรับดูในกล่องจดหมายดิ นี่ตอนนี้มี 202,000นะทุกคนกดเข้าไป ได้มา 150,000นี่ไงทุกคนได้มา 303,000 <laughs> ได้มา 303,000ครับจังหวะนี้ครับทุกคนนะไปลองใส่กันดูครับแล้วก็ coin อันนี้นะครับ เป็นสายฟรีด้วยครับทุกคนนะผมไม่ได้เติมนะประเด็นเนี่ยนี่ก็ตามนี้เลยครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจัดทีมด้วยครับในคลิปนี้นะครับอ่ะโอเคครับทุกคนลองไปใช้งานดูนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับโค้ดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มโปเกมอนกันดีกว่านะครับเอ้าผมยังสุ่มไม่ได้วะทุกคนเพราะว่าผมยังเวล1อยู่เอ้าคุณพาช่วยไม่ใช่ดิผมยังไม่ได้เปิดทดลองด่านอะไรเลยนะครับมันก็เลยไม่ไปใช่ไหมเนี่ยโอ้ยคุณป้าช่วย เดี๋ยวผมสุ่มโปเกมอนก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมติว่าเราสุ่มโปเกมอนพวกนี้มันก็จะได้โปเกมอนธรรมดาใช่ไหมแล้วก็ ไปซื้อเลยดิเพราะว่าเรามี coin ตั้ง 303,000นี่หว่าทุกคนนี่ไง ไปดูหน่อยเซ นี่ครับหมุนตรงนี้นะนี่หมุนตรงนี้เดี๋ยว login 7วันได้ตัวไหน login 7วันได้เซอร์ปี้จังนะครับนี่กดมันนี่นะ Monti Shop ครับทุกคนนะนี่ โปเกมอนนี่ไงเลือกได้เลยครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกโปเกมอนที่ เจ๋งเจ๋งแจ๋วแจ๋วหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเซตทีมให้เหมือนกับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟไหม มีตัวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ <laughs> นี่ไงมีเซอร์ปี้หนึ่งตัวว่ะจัดไปเลย นี่ครับทุกคน 300,000 coin นะมาซื้อแค่ 9,000นะบอกเลยว่าโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่ะ มีตัวอะไรอีกบ้างเดี๋ยวผมดูก่อนนะดาร์กไลท์เหรอ อันนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรวะลืมแล้ว ไอตัวที่มันเต้นนะทุกคน อ๋อเรเลจิการ์ดโอเค นี่โปเกมอนหลายตัวมากเลยครับตอนนี้ ฮุปป้านะทุกคนเดี๋ยวนะมันมีหลายหน้าทุกคนใจเย็นนะ <laughs> นี่ก็ ตามนั้นแหละนะไปเล่นกันดูครับทุกคนนี่ไงไทราโนดอนโอเคนี่ ผมเซตทีมตามอันดับหนึ่งของเซิร์ฟดูครับเขาว่าแจ่มนี่ อ๋อนี่ไงไอตัวนั้นมันอยู่ตรงนี้ว่ะไอตัวหายากๆนะซื้อหน่อย นี่ก็คือมันมีมิวอยู่ในนี้นะคุณทุกคนนะมีมิวไทราโนดอนครับไคออกก้าอะไรต่างๆเรียกคอซงคอซ่านะอยู่ในกล่องนี้นะ นี่เดี๋ยวผมดูกล่องใหม่ก่อนว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นอาวุธเนาะ อันนี้อวตารเฉยๆนะทุกคนนะ อ๋อนี่ก็คือ skin ใช่ไหมนี่ไงผมมี มาชาโดอ่ะผมมีปะวะเมื่อกี้ผมก็ลืมไม่มีนี่หว่า เด็กคอซ่า เลคคอซ่านี่ไงโอเคซื้อเลยครับ นี่ ได้ skin เลคคอซ่ามาครับแล้วก็ ซื้อ skin ไทราโนดอนด้วยดีกว่านี่เพราะว่าเรามีไทราโนดอนใช่ไหมนี่ทุกคน เจ๋งก็เปล่าเนี่ยแจกไป 2-3 แสน coin นะ300,000เลยนะในคลิปบอกว่า 250,000ครับแต่มาเป็น300,000เฮ้ยแต่ว่ามันน่าจะรวมกับ coin ที่ผมมีอยู่ใช่ไหม นั่นแหละทุกคนเลยสิ่งที่เกิดขึ้น <laughs> นี่ไงไทรันดอนแล้วก็ชุดแฟชั่นแล้วก็ใส่สวมใส่นี่ไง โหดจัดเลยทีเดียวเชียวครับ อ่ะ มีตัวไหนอีกบ้างเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ครับทุกคน แล้วก็มีกล่องใช่ไหมที่เราซื้อมานี่ไงมาเปิดกันดูครับ2กล่องทีเดียวเลย เอาได้ตัวนี้ว่ะกราวดอล แล้วก็เกียร์ไนท์ไม่ใช่สิ <laughs> ไก่โอกาเกียร์ไนท์อยู่ไหนวะ อ่ะ จัดทีมกันหน่อยนี่ได้ตัว S บวกมา4ตัวนะจังหวะนี้ครับเฮ้ยแต่ตัวนี้ยังไม่เปิดว่ะโธ่วัยรุ่นแซงเลยทีเดียวเชียว เราต้องเล่นด่านก่อนใช่ไหมเล่นไปสักพักหนึ่งครับมันถึงจะเปิดให้เนาะไม่ใช่ว่ามาแล้วเปิดให้หมดเลยนะครับนี่เล่นไปสักพักนะถึงจะ ไอ้ตรงนั้นมันถึงจะเปิดให้เนาะนะ เล่นไปก่อนนะโอเคอัตโนมัติ นี่ครับ กราวดอนฉันเลือกนายนี่โอ้โหลูกพี่ ตบทีเดียวดับทั้งเซิร์ฟเลยทีเดียวเชียว นี่ไงทาราโนดอล โอ้โห โลกแตกทะลุ มิติเลยทีเดียวเชียว นี่ใครโอก้าทุกคน นี่โอ้โหกดใครมาวะพวกมึงเนี่ย ทำไปนี้ขึ้นสึนามิก็เกิดดีครับจังหวะนี้ นี่ผมเล่นสัก3-4 ด่านเนาะน่าจะปลดล็อกนะถ้ายังไม่ปลดล็อก ก็เดี๋ยวไปซื้อกล่องแพ็คมาเปิดเล่นดีกว่าเนาะ นี่ ก็คือหลังจากนี้ทุกคนก็เล่นตาม ชิวๆของตัวเองได้เลยครับทุกคนนะแล้วก็ในคลิปนี้ผมว่าจะเล่นนานนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้จัดทีมด้วยเนาะตามล่าตัวละครแต่ละตัวนะผมต้องหาเดียซี่ด้วยครับ เดียซี่แล้วก็กาเวียจังนะครับ ปลดล็อกยังเนี่ยน่าจะยังนะนี่ไงโอ้วัยรุ่นแซงเลยทีเดียวเจ้า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างเนี่ยผมได้CP เท่านี้อันดับเท่าไหร่เนี่ยเซิร์ฟ2 140คุณบาชวนนี่ไง ผมอยากจัดทีมให้มันเก่งๆนะอันดับ1อันดับ2เนี่ยดูเหมือนว่าต้องมีเลคคอซ่าด้วยใช่ไหม แต่เรายังไม่มีนะเลคคอซ่าอยู่ในกล่องพิเศษอ่ะเดี๋ยวผมดูกันนะ แพ็คพิเศษเหรอ นี่ไงตัวเนี้ย ไม่ใช่อะไรไม่รู้กดรับไปก่อน แพ็คจำกัดเวลาจะมีตัวเด็ดให้เราไหม อ๋อยังไม่มีเหรอเซิร์ฟนี้โอเคเขายังไม่ให้นะครับ นี่ มีรายรับไปหมดของแจกฟรีบอกเลย ล็อกองล็อกเอีย อ่ะมันน่าจะอยู่ในนี้หมดละมั้งเนี่ยอยู่ในนี่แหละนี่ใน shop เรานี่แหละนะกล่อง มีอะไรบ้างมีโอกาสได้รับโปเกมอนที่ขายในร้านเหรอคืออะไรวะรับหน่อยแล้วกัน มันจะอยู่ในกระเป๋าทุกคนของที่เรากดรับเนี่ย นี่เดี๋ยวดูกันนะ มีกล่องพิเศษอะไรไหม อันนี้จะเป็นรูนใช่ไหมไม่ใช่เป็น กล่องจี้ว่ะ อันนี้รูนนะโอเค อันนี้อะไรเนี่ยกล่องสุ่มอะไรไม่รู้ด้วยนะอันนี้โปเกมอนเลยว่ะ แต่โปเกมอนทุกคนซื้อได้เลยนะแต่ผมกำลังจัดทีมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องดูโปเกมอนให้มันตรงด้วยนะ <laughs> ทาราโนดอนเรามีแล้วใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ใช่บอกว่าไม่ใช่นี่โถผิดตัว มิตาลอตต้าอะไรเนี่ย เซอร์ปี เคนโทกะนะครับโฮโอ ซาราโอล่าก็ได้วะเอาซาราโอล่าก็ได้วะ นี่ซารูทเหรอ โอเคอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะลิซาดอน เอ็กเนาะ โอเคอันนี้ก็โหดแล้วนะ อ๋อซื้อได้ทีเดียวเหรอถ้าเป็นแบบนี้เนาะแบบปั๊มไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราอยากได้เลคคอซ่าต้องอยู่ในกล่องนี้เหรอ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะมีหลายกล่องอยู่ใช่ไหมอันนี้อาวุธอวตารโปรไฟล์ เฮ้ยซื้อโปรไฟล์หน่อยทุกคนแค่ 15,000 เองโธ่เรามันรวยเฮ้ย 15,000 นะแพงอยู่นะเก็บไว้ซื้อโปเกมอนดีกว่าว่ะ <laughs> ใจเย็นเราต้องทำให้โปเกมอนเราโหดนะครับ อวตารนี่ไม่ต้องสนใจมันหรอกผมว่านะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ว่าได้ไอ้ตัวเพิ่มดาวนะครับอ๋อแสดงว่าแพ็คโปเกมอนนะมันอยู่ในนี้หมดเลยว่ะทุกคนนี่มันอยู่ในตรงนี้ นี่มันอยู่ใน 15,000 นี้ หาซื้อแม่งเยอะๆเลยละกันเนี่ยเราไปสุ่มโปเกมอนนะ นี่ ฮึบเข้าให้ นะฮึบเข้าให้นะฮึบเข้าให้ ได้กี่ตัวทุกคนพอก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวคอยหมด นี่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้นี่ไงเราเปิดตัวนี้ก่อน เฮ้ย นี่ไงได้เมตาลอตต้าเฉยว่ะมานะมายังไงวะ <laughs> ของสุ่มเงินเหรอ เปิด5ทีเลย นี่ไงได้เดียซี่มาทุกคนโอเคผมได้แล้วเดียซี่แล้ว เอาเดียซี่ทำไมซ้ำวะเอาชิบหาย โอ้นี่ไงได้เล็กคอซ่าว่ะ SS ตัวจังหวะนี่โอเค แล้วก็กาวดอนครับ1ตัวนะ <laughs> ได้อยู่วะทุกคนได้อยู่ได้อยู่ โอเค ผมดูก่อนว่าตอนนี้ทีมผมเหลือตัวไหนบ้าง เดียซี่ต้องอยู่ในทีมนะครับแทนเมตาลอตต้า โอเคอ่ะน่าจะได้แล้วล่ะ นอกจากไอ้กราวดอนเนี่ย อ๋อนี่ไงซาลาโอล่าโอเค แล้วถ้าตัวซ้ำนะครับทุกคนเราก็มา merge เนาะ นี่ไงทำไมเลคอซ่ามันใส่ skin แล้ววะ ฮะ เรามี skin เลคอซ่าเหรออ๋อผมซื้อมานี่หว่าโถลืม <laughs> นี่ไงทุกคนโอ้โหเลคอซ่าแม่งโหดจัดว่ะนี่เลคอซ่านี่เป็นตัว meta เลยก็ว่าได้นะครับจังหวะนี้นะ นี่จี้ไม่มีเหรอ ต้องไปสุ่มเนาะ อันนี้ก็ นี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ อันนี้มีแฟชั่นด้วยวะทุกคนนี่ไง เฮ้ยซื้อได้เลยเหรอ200,000เพชรเหรอเรามีถึงปะเนี่ย200,000เพชรไม่ถึงนี่ นี่ไงเราไม่ถึงนี่เหลืออีกนิดนึง เราจะซื้อบอกว่าทุกคนเพื่อ skin เนี่ยใจเย็นนะเก็บไว้ก่อนดีกว่านะให้มันมีเพชรเยอะกว่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่อะไรไม่รู้อัพไปก่อน อันนี้ต้องเพิ่มดาวใช่ไหมเพราะว่าตัวซ้ำโอเคอะ เดียซี่จังอ่ะนี่หัวเขาให้ เราจะไม่ทำอะไรเลยนี่ประเด็น <laughs> อ่ะไปเล่นก่อนแล้วกันนะไอ้หน้าสุ่มนี่ยังไม่ออกมาเนี่ยมันต้องเวลเท่าไหร่วะมันถึงจะออกมาเนี่ยทุกคน พาร์ทเหรอรับทันที เราซื้อได้เลยมันเนี่ยซื้อพาร์ทนี่ไงทุกคนซื้อไปเลย10,000นี่ซื้อทีเดียวรับหมด รับได้เลยไหม โอ้โหอะไรไม่รู้ว่ะนี่ไงได้ตัวอวตารใหม่ด้วย อันนี้เราได้หมดหรือยังเนี่ย เอาได้หมดแล้วเหรอ เอาทุกคนไล่หมดทีเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ <laughs> นี่ไงจบ SS1 รับทันทีอ่ะ ซื้อ XP นี่มันเกี่ยววะเนี่ยซื้อหน่อย นี่ซื้ออ๋อซื้อแล้วก็รับใหม่อีกรอบอ่ะ งั้นซื้อไปเลย5,000นะ เนี่ยรับอีก เอ้าได้เซราปี้มาจากตรงนี้เหรอนี่ไงโอเคได้อะไรอีกบ้าง อ๋อมันยังไม่หมดเหรอมันมีกี่เวลนี่ทุกคน ฮะ อ๋อนี่ไงถ้าเล่นถึง150นะครับก็ได้ไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรวะ อ๋อ กาลาดี้กาลาดี้อะไรสักอย่างนะ ซื้ออีกเหรอ เดี๋ยวเราจะเอากาลาเดะแล้วกันนะชื่อกาลาเดะป่ะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันวะจ้า การาดี้อ่ะ ซื้อเข้าไปนี่ ได้แล้วทุกคนนี่ไง ซาลาโอล่าก็ได้เหรอนี่ไง ชายนี่เมกา การาดีการาดีอ่ะ เรียกผิดเรียกถูกขอไปนะทุกคนอ่ะ นี่ไงตอนนี้เราได้โปเกมอนเมตาแล้วนะครับนี่แต่ว่าเขาบอกว่าต้องเป็นเซอร์ปี้นะเซอร์ปี้แทนไอ้ตัวนี้เนาะแล้วก็กราวดอลเหรอ โอ้นี่ไง งั้นเราก็เอา ไอ้ซาลาโอล่านี่แทนแล้วกันนะ นี่ ทีมก็จะประมาณนี้ครับเขาบอกว่าเป็นอันดับ1อันดับ2ในเซิร์ฟเลยนะเราก็ลอง ทำดูนะครับเผื่อเราอาจจะโหดเหมือนเขาบ้างอะไรเงี้ย นี่3-2นะทำไม3-3มาแล้ววะ200ครั้งทุกคน200ครั้งกวาดล้างได้เลย200ครั้งนี่ไง level up แล้ว level up ใช่ไหมไม่ใช่โถยังไม่ได้อะเนี่ยโถไอ้รุ่นแสง อ่ะกดรับเข้าไป อ่ะเดี๋ยวมาตีกันหน่อยแล้วกันนะ นี่ <laughs> โปเกมอนแม่งโหดกว่านะครับจังหวะนี้ โหดกว่าใครเขา <laughs> นี่อ่ะคูณเข้าไป เดียซี่ฉันเรียกเธอ เล็กคอซ่าก็มาโอ้โห เฮ้ยดูไม่ทันเร็วเกิน เดี๋ยวเรากดออกรอบใหม่เดี๋ยวดู โอ้ถ้าไม่ตายของในเล็กคอซ่าใหม่อีกดิ นี่ ด่านถัดไปอ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูถ้าไม่ตายเล็กคอซ่าเนี่ยมันเท่ดีว่ะ นะดูแบบช้าๆนี่แต่ประเด็นก็คือพวกมึงนี่โหดเกิน <laughs> เดียซี่บอกฉันขอเฉิดฉายหน่อยเถอะพวกเธอ นี่ไงไปแช่น้ำแข็งในเพชรเหรอ เดคอซ่ามาครับโอ้โหนี่ไง ยังกะโอ้โหพญานาคเลยทีเดียวเชียวเขาจังหวะเนี้ย นี่ อะไรวะนั่น โอเค เรียบร้อยแบบนี้เหรอ ฟ้าถล่มฟ้าทลายเลยทีเดียวเชียวครับนี่ไอ้ไม่หมดว่ะ อาราโนดอนก็บอกว่าขอจัดหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหในท้องมันมีอะไรวะน่ะ โอ้โหดูดิ ใช้ท่าไม่ตายทีโลกสะเทือนเลยทีเดียวเชียวครับ นี่ไงโอ้พวกแกนี่โกงจริงๆเลย <laughs> เห็นไหมทุกคนคอยยังไม่หมดด้วยซ้ำนะครับ200,000 กว่าคอยเนี่ยใช้ไปเถอะ สายเติมนะครับเนี่ย ยังไม่ใช่ดิสายฟรียังได้200,000นะบอกเลยนะ นี่ แต่ว่าถ้าใครอยากสนับสนุนเซิร์ฟก็เติมได้นะครับนี่ถ้ายังไม่พอนะโปเกมอนพวกเนี้ย อึบก็ให้ โอเค เดี๋ยวเราออกมาดูหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ เราต้องมารับของหน่อยนะของเยอะ นี่ไงเราเปลี่ยนตัวนี้ได้แล้วใช่ไหมซาโตมิ นี่ไงนี่ไง โอ้โหจัดเทพเลยว่ะ เฮ้ยตัวนี้เท่ดีว่ะโอ้เท่ทุกตัวเลยว่ะมันเลือกไม่ถูกเลยเฮ้ยตัวนี้ไม่ค่อยได้เจอว่ะ อันนี้ไม่ค่อยได้เจอว่ะนี่ไอ้ตัวนี้ นี่อันนี้เป็นของไอ้เซอร์ปี้ใช่ไหมนี่ไง แล้วไอ้ ตัวละครอ่ะอันนี้มันแจกให้เรานะทุกคนนี่ไงเนี่ยตัวนี้นี่ โอเคใช้เลยเปิดใช้งาน นี่ได้หมอนี่มาว่ะนี่ไงเท่ๆจัดๆเลยทีเดียวเชียว อันนี้เป็น แพ็คเหรอซื้อได้เลยอ่ะแสนกว่าเนี่ยมันทำไมแพงวะก้อนทะลวงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยก้อนทะลวงแพงวะเฮ้ยนี่ตรงนี้ ไอ้น้ำหยดนี่ของดีเลยนะทุกคนนะ อ้าวแต่ซื้อได้จำกัดวะทุกคนนี่ไอ้นี่เอามาทะลวงนะ เอาไปทำอะไรสักอย่างจำไม่ได้ อันนี้กิจกรรมรับของ7วันนะครับนี่ผมเล่น2วันนะเหรอน่าจะใช่เนาะ นี่ครับ7วันได้ เชอร์ปีเชอร์ปีอีกทีหนึ่งเชอร์ปีเชอร์ปี โอเคอะไรไม่รู้กดรับของก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้สิทธิพิเศษเหรอนี่ไงได้หมอนี่มา นี่ไงได้จี้มาด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยมิวโอเคผมว่าอยู่มันขาดตัวไหนนะมันขาดมิวนี่หว่าบ้าเอ้ยนี่ไงได้มิวแล้วว่ะ มิวต้องแทนซาลาโอล่าทุกคนนี่ไงได้มิวมาแล้วโอ้โห นี่อย่าลืมมากดรับมิวด้วยครับแจกมิวฟรีด้วยจังหวะนี้ นี่อะไรไม่รู้นี่ไงจี้ทองจี้เพชรมาหมดจังหวะนี้ อ่ะ ไปไปมามานี่ทีมเราโหดตั้งแต่ต้นเกมนะครับนี่ได้เมิร์ฟมิวด้วยนี่ มิวก๊อตด้วยนะประเด็นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยว เอากี่ตัวกันเนี่ย โปเกมอน31ตัวเดี๋ยวบวกก่อนเดี๋ยวเผื่อมันเต็ม นี่กดไปก่อน เศษชิ้นส่วนนะครับนี่ตัวธรรมดา โหมันมาแบบเฮ้ยเซิร์ฟนี้ดีว่ะ มันแตก ออกมาทีเดียวเลยนะ มันมีเสียงแบบรัวๆเมื่อกี้ นี่ไงโปเกมอนครับอ่ะ มิวเรามีกี่ตัวแล้วเนี่ย เท่ากับมันแจกให้เลยเนาะเอ้ามีตัวเดียวอ่ะ เมื่อกี้เหมือนจะมีหลายตัวหรือเปล่าวะ อ่ะไม่เป็นไรสวมใส่หน่อย โอเคแล้วก็จัดทีมนะครับจัดทีมให้เหมือน กับของเขาเนี่ยก็จะมีก็อตมิวเล็กคอซ่าเดียซี่นะครับแล้วก็ไทนาโนดอนนะตัวนี้ไม่ใช่ทุกคนต้องเอา เซอร์ปี้มาแทนนะเขาบอกว่าเซอร์ปี้โหดนี่ไงมัน S บวกอยู่นี่เดี๋ยว ตัวมันเต็มทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้ย โปเกมอนแม่งเยอะเกินจนเบลอร์แล้วผมเนี่ย นี่ไงหรือว่าต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักวะเอ้านี่ไงก็ไม่มีนี่ หรือเราต้องเปิดไอ้นี่เหรอ นี่ไงรวมอ่ะ รวมถึงจะได้ตัวนี้เหรอ รวม โอ้นี่ไงได้เรื่อยๆเลยเหรอกับมิวเนี่ย ไปดูว่าผมทำอะไรลงไปเนี่ย เดี๋ยวนะ มึงจะบวกกี่ตัวก็เนี่ยได้กี่ดาวก็เนี่ย2นะอัตโนมัติเหรอ กดอัตโนมัติคืออะไรวะอ๋อเลือกอัตโนมัติเอ้ยง่ายดีวะนี่ไง เลือกกดอัตโนมัติวะไม่ต้องไปจิ้มให้มันเหนื่อย นี่ครับดาวสีส้มครับทุกคน ดาวสีส้มแล้วจากสีส้มจะมีสีอะไร ดาวสีส้มกลายเป็นสีแดงว่ะ แต่เราน่าจะไม่พอใช่ไหม ต้องการ5ตัวบวกอีก3แล้วกัน1 2 3โอเคอ่ะเอาแค่นี้พอทุกคนมันเยอะละ ถ้าไปอีกนี่ไอ้นี่มันน่าจะหมดใช่ไหมอ่ะเอาแดงให้มันหมดเลยแล้วกัน6 7 8 9 10อ่ะไปอีกหนึ่ง11ตัวทุกคนผมทำ เอาแต่ไอ้เพชรนี่หมดอ้าว <laughs> แต่ไอ้เพชรนี่ดันหมดไอ้บ้าเอ้ย ลวงไปตั้งแต่ด่าน2เลยมึง โอเคสแตทนี่ก็30อ่ะต้อง31เท่านั้น โอ้แต่มันมีนิดเดียวเองว่ะทุกคน เลเวลมิวไป เลเวลไม่พอแล้วว่างานโอ้โห อ่ะไปเล่นกันหน่อยแล้วกันนะครับไม่จบด่านหนึ่งก่อนที่ด่านหนึ่งยังไม่จบเลยนะนี่ ด่านหนึ่งยังไม่ทันจบกวาดล้างไป เย็นโทกะ200ครั้งเหรอ ไอ้นี่หมดเฉย อ่ะ มันไปด่านใหม่ได้แล้วมั้งหรือเปล่าอ่ะโอ้มาด่านใหม่ได้แล้วโอเค นี่ครับทุกคนโอ้โหดูดิ จัดทีมแล้วเพชรเหลือเป็นแสนๆน่ะ ได้ขนาดนี้เลยดูดิ สายฟรีก็เล่นได้เลยนะเนี่ย นี่ครับ อย่าลืมนะเซิร์ฟ1คนแน่นแล้วครับมาเล่นเซิร์ฟ2กันนะ แล้วก็แจก coin พิเศษด้วยครับ 80,000 coin นะ 88,888 coin นะ นี่ ของดีบทุกคนเล่นเลยครับอย่ารอ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับนี่ โอ้อะไรไม่รู้ทุกคนจัดเต็มนะ อันนี้แค่คลิปแรกแล้วนั้นครับเนี่ยคลิป2จะเท่าไหร่กันเชียวนะฮะ เอาชนะแล้วว่ะโถ พูดยังไม่ทันขาดคำ โอเคครับทุกคนก็ฝากมาเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟดีนะแจก coin มากกว่า 250,000 coin ครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟที่เปิดจริงแล้วนะครับไม่ใช่เซิร์ฟ test นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ